สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงช่วงท้ายๆของชีวิตสุมาอี้ครับ บุคคลสำคัญที่ พลิกประวัติศาสตร์สามก๊กเลยก็ว่าได้ จากข้อมูลที่เราได้มานี่จะพาไปดูบทสรุปอำนาจของเขาครับ ใช่ครับ คือแหล่งข้อมูลนี้เขาเปรียบสุมาอี้เหมือนจิ้งจอกอะนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเจ้าเล่ห์อย่างเดียวนะ แต่หมายถึงวิธีการต่อสู้แบบว่า ไม่ได้ปะทะตรงๆ แต่ใช้สมอง ใช้ความอดทน รอจังหวะ ซึ่งต่างจากคนอื่น ลิโป เหมือนม้าศึก เตียวหืย เหมือนเสือดาวอะไรแบบนั้น ก็น่าสนใจนะครับว่าบุคลิกคนเรามันก็มาจากสิ่งที่เจอมาเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ ช่วงเวลานี้สำคัญมากนะคะ คือซูมาอี้เพิ่งจะโค่นล้มโจซองได้สำเร็จ ซึ่งโจซองนี้เป็นทั้งเชื้อพระวงศ์แล้วก็เป็นผู้สำเร็จราชการแทนฮ่องเต้เด็กด้วย รอมาเป็น 10 ปีเลยนะคะ กว่าจะทำสำเร็จ
โอ้โห10 ปี
ใช่ค่ะ พอยึดอำนาจได้ปุ๊บ คราวนี้ก็กุมอำนาจเบ็ดเสร็จในวีก๊กเลย แม้ฮ่องเต้โจฮองจะยังอยู่ แต่ก็ เหมือนเป็นหุ่นเชิดไปแล้วค่ะ
อ๋อครับครับรอมาตั้ง10 ปีนี้สุดยอดจริงๆ แสดงว่าอดทนมาก แล้วพอได้อำนาจมาแล้วเขาทำไงต่อครับ เห็นว่ามีคนเสนอตำแหน่งใหญ่ให้ด้วย สมุนายกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตำแหน่งสมุนายก แต่เขาก็แกล้งปฏิเสธไปก่อนนะคะ แบบทำเป็นถ่อมตัว ปฏิเสธไปตั้ง3 ครั้งน่ะ
อ้าวทำไมแล้วครับ
ก็เพื่อสร้างภาพไงคะว่าแบบไม่ได้อยากได้ตำแหน่ง ไม่ได้บีบฮ่องเต้ เป็นลูกเล่นทางการเมืองอะค่ะ สไตล์จิ้งจอกของเขานั่นแหละ ก่อนจะยอมรับในที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอรับตำแหน่งแล้ว คราวนี้ก็ถึงตา จัดการอำนาจในมือให้มั่นคงสินะครับ
แน่นอนค่ะ step แรกเลยคือ ดึงพวกตัวเองขึ้นมา ลูกชายสองคน สูมาสูคนโตก็ให้คุมทหารไปเลย ส่วนสูมาเจียวคนรองก็ให้ดูแลพวกงานบริหารจัดการภายใน เป็นการวางรากฐานอำนาจก่อนเลยค่ะ
ครับครับ แล้วก็คงเริ่มมองหาคนที่อาจจะเป็นปัญหาต่อไป
ใช่ค่ะ ก็ต้องกำจัดเสี้ยนหนาม พวกที่ยังภักดีกับตระกูลโจ หรือพวกที่อาจจะมาท้าทายอำนาจได้ในอนาคต
ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ก็คงเป็นพวกตระกูลโจเองกับตระกูลที่ใกล้ชิดกันอย่างแห่หัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะแห่หัวป่า ซึ่งเป็นขุนพลเก่าแก่คนสำคัญเลย สูมาอี้ก็ระแวง กลัวว่าจะมาแก้แค้นให้โจซองที่เป็นญาติกันนะคะ
แล้วสุมาอี้ทำยังไงครับ
ก็วางแผนจะลวงเข้าเมืองหลวงค่ะ กะว่าจะเรียกมาจัดการซะ แต่แห่หัวป่าเนี่ยเขาก็รู้ทัน
อ้าว รู้ทันเหรอครับ แล้วแห่หัวป่าทำอะไรต่อหนีหรือสู้
เขาก็รวมกำลังทหารเลยค่ะ ทหารฝีมือดีๆ ประมาณ3,000 นายได้ แล้วประกาศเลย ไม่ยอมขึ้นกับสุมาอี้แล้ว แข็งเมืองเลยค่ะ
โอ้ เกิดเรื่องใหญ่เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยเกิดการปะทะกันกับกองทัพของกวยหวย ซึ่งเป็นคนของสุมาอี้ แล้วสองคนนี้คือแห่หัวป่ากับกวยหวยเนี่ย เขาก็มีเรื่องไม่ถูกกันมาก่อนด้วยเรื่องตำแหน่งเจ้าเมืองฮองจิ๋ว
แล้วผลเป็นยังไงครับ ใครชนะ
ปรากฏว่าแฮหัวป่าพลาดท่าค่ะหลงกลของกวยหวยเข้า สุดท้ายก็เลยแพ้ ต้องหนีเอาตัวรอด
หนีไปไหนครับ
หนีข้ามแดนไปเลยค่ะ ไปพึ่งจกก๊กของเล่าเซียน โดยไปหาเกียงอุยที่เมืองฮันตง ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของจกก๊กพอดี
โอ้โห การที่ขุนพลระดับแห่หัวป่าต้องหนีไปเข้ากับศัตรูแบบเนี้ย มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับในตอนนั้น ถือเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากๆค่ะ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าอำนาจของตระกูลโจกับพวกแฮหัวที่ผูกพันกันมานานเนี่ย มันจบลงแล้วจริง ๆ ในวุยก๊ก ไม่ใช่แค่เสียกำลังคนนะ แต่มันคือการเสียบารมี เสียความชอบธรรมของขั้วอำนาจเก่าไปเลย เป็นการตอกย้ำว่า ยุคนี้เป็นของสุมาอี้แล้วจริง ๆ ค่ะ
อืม เข้าใจครับ พอแห่หัวป่าไปถึงจกก๊ก เกียงอุยก็คงต้อนรับอย่างดี แล้วเห็นว่าแห่หัวป่าให้ข้อมูลสำคัญด้วย เตือนเกียงอุยถึงคนอันตรายในวีก๊ก
ใช่ค่ะ มีข้อมูลตรงนี้อยู่ แฮหัวป่าเตือนเกียงอุยว่า มีคนเก่งมากๆสองคนในวุยก๊กตอนนี้ ที่อาจจะเป็นภัยกับจกก๊กได้ในอนาคตต้องระวังให้ดี
ใครเหรอครับสองคนนั้น น่าสนใจมาก
คนแรกนะคะ ชื่อจงโฮย เป็นลูกชายของขุนนางใหญ่จงฮิว คนนี้บอกว่าอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ มีเรื่องเล่าว่าตอน7 ขวบเข้าเฝ้าพระเจ้าโจพี พี่ชายเขากลัวจนเหงื่อแตก แต่จงโฮยกลับตอบแบบฉลาดสุดๆว่ากลัวจนเหงื่อไม่ออกพะยะค่ะ อะไรทำนองนั้น
โห เด็ก7 ขวบเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เก่งตำราพิชัยสงครามมาก มีความทะเยอทะยานสูงด้วย
แล้วอีกคนล่ะครับ
อีกคนชื่อเต็งงายค่ะ คนนี้ประวัติตรงข้ามเลยคือเป็นเด็กกำพร้า ชาติตระกูลไม่สูง แถมยังพูดติดอ่างนิดหน่อยด้วย
เอาล่ะครับ
แต่ว่านะคะ มีความกล้าหาญแล้วก็มีสายตาแหลมคมเรื่องภูมิประเทศ ชัยภูมิการรบอะไรพวกนี้มาตั้งแต่หนุ่มๆเลย แม้จะโดนคนอื่นหัวเราะเยาะเรื่องพูดติดอ่าง แต่สุมาอี้กลับมองเห็นความสามารถตรงนี้ค่ะ ชื่นชมมาก
น่าสนใจนะครับ สุมาอี้มองคนทะลุเปลือกนอกจริง ๆ แต่ดูเหมือน เกียงอุยจะไม่ค่อยเชื่อ หรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำเตือนนี้เท่าไหร่
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยเกียงอุยก็พยายามยกทัพบุกวุยก๊กอยู่หลายครั้งเลย แต่ก็ ส่วนใหญ่จะแพ้กลับมา แพ้ทัพที่นำโดยกวยหวยบ้าง สุมาสุบ้าง
แสดงว่าจกก๊กหลังยุคของเบ้งก็อ่อนแอลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะประเมินกำลังของวุยก๊กยุคใหม่ที่มีคนอย่างจงโฮย เต็งงาย หรือลูกๆสุมาอี้ขึ้นมาเนี่ยต่ำเกินด้วยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องราวของตัวสุมาอี้เองก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เขาก็แก่ลง
ใช่ค่ะ เวลาผ่านไปสุมาอี้ก็ชราภาพแล้วก็ล้มป่วยหนักลงเรื่อยๆ
เยอะแยะขนาดนี้
เนื้อหาหลักๆนะคะ เขาก็บอกว่าตลอดชีวิตเขารับใช้บ้านเมือง รับใช้วุยมาด้วยความซื่อสัตย์นะ การกระทำที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะตอนยึดอำนาจจากโจซองอ่ะ มันเป็นเพราะสถานการณ์มันบีบ ต้องทำเพื่อเอาตัวรอด เพื่อปกป้องบ้านเมืองทำนองนั้นค่ะ แล้วก็กำชับลูกทั้งสองคน ให้จงรักภักดีต่อราชสำนักต่อไปนะ จะคิดการทำงานใหญ่อะไรก็ให้รอบคอบ สุขุม แล้วก็สิ้นใจไปค่ะ
อืเป็นคำสั่งเสียที่เหมือนกับพยายามจะบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดมันมีเหตุผลมันจำเป็นนะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการปิดฉากชีวิตที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆของเขาไป ฮ่องเต้โจฮองก็จัดงานศพให้สมเกียรตินะคะ แล้วก็แต่งตั้งสุมาสู ลูกชายคนโต ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ คุมทหารทั้งหมดแทนพ่อ ส่วนสุมาเจียวก็ได้ตำแหน่งสำคัญรองลงมา ก็คือเป็นการปูทางส่งมอบอำนาจให้ตระกูลสุมาแบบสมบูรณ์แล้วค่ะ เตรียมขึ้นครองอำนาจในที่สุด
ครับ ฟังเรื่องราวของซูมาอี้โดยเฉพาะตรงที่รอคอยเป็น10 ปีเพื่อโค่นโจซองเนี่ย มันทำให้เราอดคิดไม่ได้จริง ๆ นะครับว่า ความอดทน การวางแผนยาวๆ การรอจังหวะที่ใช่เนี่ยมันสำคัญขนาดไหน โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเจอกับอะไรที่มันดูเหมือนจะกดดัน หรือคู่แข่งที่ดูแข็งแกร่งกว่ามากๆ ในตอนแรก ๆ เนี่ยนะครับ เป็นแง่คิดที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ